ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
หมาก ปริญติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง เรียกได้ว่าช่วงที่ผ่านมาโดนดราม่าบ่อยมากเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหมาก ปริญ เพราะมีประเด็นร้อนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดจนมีชาวเน็ตหลายคนออกตัวแรงว่าจะขอไม่สนับสนุนและไม่ดูผลงานของหนุ่มคนนี้ แต่เมื่อละครออนแอร์ปุ๊บก็ผิดคาดหนักมาก เพราะละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีทางช่อง 3 ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก ซึ่งแฟนๆหลายคนก็ชมเลยว่าหมากเกิดเป็นรับบทพี่เทียนจริงๆ แถมเคมีเข้ากับนางเอกสาวมิวนิษฐาก็น่ารักสุดๆ จากจะดับกลายเป็นดังขึ้นมาอีกครั้ง ล่าสุดแฮชแท็กหมาก ปริญก็ติดอันดับอีกครั้งทำเอาหลายคนลุ้นหนักมากว่ามีดราม่าอะไรอีกหรอ แต่พอเข้ามาส่องก็พบว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์เพราะแฟนๆพูดถึงความหล่อของเจ้าตัวนั่นเองค่ะทำเอาหลายคนบอกเลยว่าหมากนี่ฆ่าไม่ตายจริงๆ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ